ถึงอันนี้บ้าง อันนี้นี่อะไรครับเนี่ยดูแบบแบนๆมากเลย
ชื่อเต่าแพนเค้กครับ
เต่าไงคุณไม่รู้จักเต่าเหรอ
ไม่ใช่ปกติเต่ากระดองมันจะอย่างนี้
นี่ไงเต่า
เป็นพันธุ์อะไรเหมือนเขาว่าเป็นพันธุ์
ผมรู้ เต่ากระดองแบน
เต่ากระดองแบนนะครับ
นี่ใช่ไหมฮะเต่ากระดองแบนไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ้าว
เต่าแพน
อุตส่าห์โชว์เต็มที่เลยพี่ก็อตามผมไปหน่อยเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ อันนี้เขาเรียกเต่าอะไรครับ
เต่าแพนเค้กครับ
เต่าแพนเค้ก
เต่าแพนเค้ก
ฮะ
ทำไมฮะเป็นยังไงฮะ
กระดองมันแบนนะครับ
โอ้โห คุณอ้นเยี่ยมมากฮะผมชอบมากเลย
อันนี้คือเต่าแพนเค้กนะครับและสำคัญคือกระดองแบน
ครับ
ครับ
นะฮะนิ่มไหมฮะตุกกัดเห็นบอกกระดองนิ่ม
กระดองนิ่มด้วยครับนี่ครับ
นี่ฮะจับได้
อุ้ยจิ้มนิ่มจริงนะเนี่ย นี่ระวังกัดนิ้วนะอันนี้คือกินอะไรฮะธรรมดากินอะไร
กินผักครับถั่วฝักยาว
นี่นะครับ
อ่าฮะ
แตงกวาครับ
นี่ก็ถือเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับหายากไหม
นะครับ
ค่อนข้างยากครับ
อันนี้หายากนะครับ
ครับผมแหล่งกำเนิดมันที่ไหนครับเนี่ย
แอฟริกาครับ
ฮะ
แอฟริกาโอ้ตัวนี้มาไกล
ฮะ
นะครับมาไกลมากอ้าวถัดมาดีกว่า
เนี่ยนะฮะ ครับ
นะครับตัวนี้ครับเอาออกมาดูได้ไหมครับผมขอ
นี่นะฮะ
ได้ครับ
ออกมา
นะฮะ
แหมนี่ก็ถือจังไม่ถือตัวอื่นบ้างเลย
ตัวอื่นไปถือทำไมเรา
นี่ถือตัวนี้สินี่ตัวนี้คืออะไรครับ
Leopard gecko ครับหรือตุ๊กแกลายเสือดาวครับ
ตุ๊กแก คุณอ้นรู้ไหมตุ๊กแกนี่เขาร้องกลางวันหรือกลางคืน
ร้องกลางคืนครับ
ไม่ตุ๊กแกเขาร้องตุ๊กแกเขาไม่ร้องกลางคืนหรอกเขาร้องตุ๊กแกตุ๊กแก
อ๋อ
ไปมุกกับพี่เขาเดี๋ยวพี่ก็สวนให้ฮะ
อันนี้ลักษณะพิเศษคืออะไรครับ
อันนี้ ลักษณะเป็นยังไงฮะ
คือ ทรงหางกับหัวนี่จะคล้ายๆกันนะครับเอาไว้หลอกศัตรู
หางกับหัวนี่ทรงคล้ายๆกันเนี่ยคุณอ้นลองแบ
ครับลองจับให้เห็นอ่ะฮะ
นี่นะฮะหัวกับหางนี่คล้ายๆกัน
ครับ
ก็คล้ายกันจริงๆนะ
ไหนคล้ายกันยังไงฮะไหนฮะ
คือมันเรียวเหมือนกันนะพี่
เนี่ย
ก็เห็นมีตาเลยหางอ่ะเป็นเหมือนยังไงอ่ะ
นะครับนี่ก็คือรูปร่างจะคล้ายกันรูปทรง
ไหนอ่ะ อ๋อคือรูปทรงเหมือนกัน
รูปทรงเหมือนกันครับ
คือเอามีไว้ทำไมฮะลักษณะเฉพาะพิเศษของเขาที่ว่ามีหางเหมือนกับหัวเนี่ย
เอาไว้ หลอกศัตรูครับเวลา
หลอกศัตรู
หลอกศัตรู
ฮะเพราะพวกนี้ก็สลัดหางทิ้งได้เหมือนกันนะฮะ
ยังไงฮะ คือสลัดหางทิ้งได้เหมือนเจ้าตัวนู้น
เวลา ครับ
นะฮะคือเวลาตกใจก็สะบัดหางทิ้งเลย
ครับแล้วก็เหมือนกับว่า ถ้ามีสัตว์ตัวไหนจะมากินมันก็กินถ้าเกิดกัดทางหางมันก็ตัวมันก็รอดนะครับแต่ถ้ากินหัวก็ไม่รอดนะครับ
<laughs> ผมชอบคุณอ้นมากเลยรู้ไหม ให้คุณอ้นเก็บก่อนเก็บนะฮะ
นี่ตุ๊กแกนะไม่ใช่กุ้ง
นี่คือ
ฮะ
สัตว์นะครับบางชนิดเท่านั้น
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งในงาน
ส่วนหนึ่งในงาน
นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเป็น ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ครับ
นั่นคืออะไรฮะ
คืออะไรครับ
ตะภาพ
คุยกันถึงเหตุผลแล้วก็อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหนังสือเรื่องนี้นะคะ แล้วก็คนที่มาอิ่มบุญกันทั่วหน้าคุณขาเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้คุณหนุ่มจะไปช่วยเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาสเท่านั้นยังไม่พอนะคะ